สวัสดีครับ มาดูการทดลองโทรศัพท์มือถือ ไฟรั่วนะครับ ไฟรั่วเป็นยังไง ทำไมถึงรู้ว่ารั่ว ผมชาร์จแบตไว้นะครับ นี่ครับ ชาร์จแบตไว้ ชาร์จแบตไว้แล้วจับมือถือ รู้สึกว่าเหมือนอะไรดูดๆนะครับ มันไฟดูด แล้วก็เลยเอาไขควงมาเช็คดูครับ ไขควงวัดไฟมาเช็คดูนะครับ ดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ดูนะครับ อ่า มีไฟครับ เห็นไหมครับ ไฟ ไฟขึ้นนะครับ ดูนะครับ อ่า นี่ครับ ขณะชาร์จแบตครับ ขณะชาร์จแบตครับ มีไฟครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ครับ แน่ เป็นไงครับ รู้แล้ว ทำไมเวลาคุณชาร์จแบตแล้วฟังเพลงไปด้วย เห็นมีข่าวว่าไฟดูดเสียชีวิต นี่ครับ ระวังนะครับ ไอชาร์จแบตแล้วก็เล่นไปด้วยก็อันตรายครับ ไฟอาจจะไม่ถึงสองร้อยแต่ก็อันตรายได้เหมือนกันนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ นะครับ โดดครับ มีไฟครับ ผมเดี๋ยวผมจะเอามือสัมผัสนะครับ เวลาเรานั่นเราก็ห้ามเอามือแตะโดยตรงครับ ต้องใช้ฝ่ามือครับ หลังมือ เวลาดูดมันจะนี้ครับ อ่า นี้ก็ ก็ไม่รู้สึก บางทีก็รู้สึกนะครับ นะครับ เวลาทดสอบไฟต้องใช้อย่างนี้นะครับ แต่ถ้าใช้อย่างนี้ปุ๊บ ถ้าดูดปุ๊บ เรากำมันจะเกิดอันตรายครับ นะครับ อยากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ จะได้มีคลิปใหม่ๆมาทำให้ดูนะครับ ขอบคุณครับ